ครับ เบิ่งป่าเลยครับเด้อนี่ครับ บ้านโคกเมฆ
เอาหยังมาคือเก่าเลย
ตำบลบ้านคู่อำเภอนาโพนะครับของคุณแม่ผู้ใหญ่ นะครับ มื้อนี้หัวอาหารเบิดกินห้ำไปซะก่อน นะครับ มีหมายว่าสิลง ต้นเดือนพฤษภาคมนี่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะแจ้งทีมงานไปอีกทีนึงนะครับเนาะ ปลานิลหมูนี่เป็นปลาหมูปล่อยรุ่นหลังนะครับเป็นปลาสามโตโลสี่โตโล นะครับ หลายครับนะครับ มีปลาบึกอยู่เท่าไหร่ก็ครับ เท่าไหร่ก็แม่
เจ็ดตัว
เจ็ดตัวนะครับใส่ประมาณสิบ ถึงยี่สิบโล นะครับมีไม้นะครับไม้เพิ่นเอามาแช่น้ำไว้แล้วเจียวขึ้นนะครับ กระสร้างป่าก็เจียวขึ้นนะครับ ถ้าอยู่เขาต้นไม้ก็ล่มนะครับมันตัดเรียบร้อยแล้วสิเคลียร์พื้นที่บ่อให้นะครับทั้งคนก็เป็นไม้ล่มแน่ นะครับเอาแทนแน่นอนนะครับเดี๋ยวลงนะครับ นะครับเรียนมาเป็นสายเป็นสายเลยคุณนะ หลายครับ นะครับ จุ่มเบิ่งกันชัดๆนะครับตัวปลานิ่น หัวหยับๆก็ยังม่อนนี่
พ่อกับเพชรแม่เลยว่าวันจันทร์จะไปส่งงานดูแม่ไปจะเขาไปซื้อ
อ่าคาดว่าเดือนหน้า สถานการณ์โควิดก็คือสิดีขึ้นแล้ว นะครับ มันมาค่าได้โควิดบ่ได้เฮ็ดหยังกินหรอกครับ ลงหน่อยๆครับบ่เกินสิบหกคน นะครับฟังขางละแปดนะครับ ขางละแปดวันสำบายสำบาย ใหญ่เติบอยู่พื้นที่ มือหยองเด้อเนื้อเด้อครับ มีแต่ปลานิลนะครับมีแต่ปลานิล ปลานิลปลาตะเพียนเนาะแม่เนาะ นะครับมะขา ปลาบึกน้ำกันเป็นว่ามีเจ็ดตัวนะครับหลังจากบอกก้อนนี้ได้เบิดเลยสามสิบสองตัว เดี๋ยวแจ้งไปอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวจีบ้านเทศเบิ้งนะครับใส่ปลาหมูรุ่นเก่ามันตัวใหญ่ปานใด หมูแล้วว่ารุ่นนี้ละหลายแท้แน่นอนนะครับรุ่นใหม่นี่
ทั้งนั้นเนี่ยบ่ทันได้ให้เขาเอา
โอ้ยนะครับ
เอาไม้ขึ้นหนึ่งทั้งร่อง
เดี๋ยวจะเคลียร์พื้นที่ไปให้นะครับ เตรียมแล้วเตรียมเลยนะครับบ่มีการรับเพิ่มนะครับเอาแค่สิบหกคน นะครับ หาหน้าบ่อเลยนะครับ ขอบคุณครับผม